สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเจี๊ยบก็ได้อยู่ที่วัดกระโพช่างหม้อนะคะ บ้านโพสยามตำบลดองกำเม็ดอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะผ่านวันที่สองถึงหกเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด นะคะ ที่วัดกระโพช่างหม้อนะคะ จะมีงานพิธีฉลองศาลาการประเรียนหลังใหม่นะคะ และก็มีพิธีการฉลองตาตั้งสัญญาบัตรนะคะ พระครูอุปชานะคะ และภายในวัดนะคะ จะมีความสำคัญอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวตามเจี๊ยบนะคะผู้ชมบรรยากาศภายในวัดกระโพช่างหม้อและภายในวัดกระโพช่างหม้อนะคะ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สวยงามโดยเฉพาะองค์พญานาคสี่ตระกูลนะคะ ที่หลวงพ่อท่านได้ทรงสร้างเอาไว้นะคะ แล้วก็เชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะ มาร่วมงานกันได้นะคะ วันที่สองถึงหกมีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด นะคะ ที่วัดกระโพช่างหม้อนะคะ อย่าลืมนะคะ มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะองค์พญานาคราชนะคะ ซึ่งสวยงามมากเลยนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ตรงหน้าโบสถ์เลยนะคะ ที่กำลังจะก่อสร้างให้แล้วเสร็จนะคะเอาละค่ะภายในวัดนะคะ จะมีความสำคัญสวยงามอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวตามเจ้าค่ะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดกระโพช่างหม้อประกาศนมัสการหลวงพ่อและไปชมองค์พญานาคราชสวยๆภายในวัดกระโพช่างหม้อกันเลยค่ะ
พร ญาติโยมทุกท่าน อาตมาภาพ พระครูปรีชาวิจิตรธรรม เจ้าอาวาสวัดกระโพชักหม้อ โพสยาม ตำบลดองกระเม็ด อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ นะซึ่งในวันนี้ อยากขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน มาร่วมบุญพิธี ฉลองศาลาการประเรียน วัดกระโพช่างหม้อ ซึ่งศาลาการประเรียนหลังนี้ ก็ได้สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาจนถึงปัจจุบัน ก็ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ แล้วก็ในขณะเดียวกัน ทางวัด ก็ได้ สร้างองค์ พญานาคราช ทั้งสี่ตระกูล ทางนี้ก็เป็นเพื่อที่จะ ให้ญาติโยมลูกหลาน รุ่นหลัง ได้รู้จัก กับ สัตว์สำคัญทางพุทธศาสนา แล้วก็มีการก่อสร้าง พญานาคทั้งสี่ตระกูล ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ โดยทางวัดเน้นให้อยู่ด้านหน้า โรงอุโบสถ ทางนี้เนื่องจาก พญานาคนั้นก็ ในทางพุทธศาสนาก็มีความศรัทธาใน อยากที่จะบวชแต่ก็ไม่สามารถที่จะบวชได้ อย่างน้อย ได้สร้างรูปสัญลักษณ์ อยู่ด้านหน้าอุโบสถทั้งสี่ตระกูล นะควบคู่กับการสร้างศาลา การประเรียน สร้างห้องน้ำ รองรับศรัทธาสายบุญ และพร้อมกับการสร้างบริบท ไปพร้อมๆกัน นี่คือความแตกต่างที่ทางพระอาจารย์ได้ นะสร้างขึ้นมาให้มันแตกต่างจาก นะวัดอื่นๆเล็กน้อย ก็ขอเชิญชวนมาสัมผัสดู นะในงานได้มาร่วมบุญฉลองศาลาการประเรียนด้วย แล้วก็มาชมองค์พญานาคด้วย นะก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ทั้งสี่ตระกูลแล้วแหละ แล้วก็สามารถ สามารถลอดใต้ท้องอธิษฐานจิต ตามความเชื่อของบรรดาญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งอาตมาเองก็มีหน้าที่ในการสร้างสัตว์ควบคู่กับพระศาสนา ส่วนญาติโยมจะอธิษฐานจิตอย่างไร นะก็เป็นหน้าที่ของญาติโยม นะเพื่อความสบายใจ นะเพื่อขวัญกำลังใจญาติโยมก็ถือว่า เรามาบุญฉลองศาลาด้วยแล้วก็เราก็มา ชมพญานาคด้วย นะทางวัดก็จะ เปิดแล้วก็ลอดนะให้โยมลอดพญานาคทั้งสี่ตระกูล นะตระกูลที่หนึ่งตระกูลที่สองตระกูลที่สาม นะก็จะมีคดเคี้ยวแล้วก็ จะมี จุดให้ลอดใต้ท้อง แล้วก็ในขณะที่ลอดใต้ท้องนั้น ก็ทางวัดก็พยายามสร้างที่ให้มัน สามารถอธิษฐานจิต หรือไม่ก็อดกั้นหายใจ นะ กั้นหายใจลอดใต้ท้องได้ทั้งสี่ตระกูลภายในกี่วินาที นะก็นับได้ว่าที่อื่นเขาสร้าง นะคนละจุดคนละที่แต่จะมาสร้างเรียงกันหน้าอุโบสถ นะท้ายสุดนี้อาตมาเองก็ไม่มีอะไรมาก ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณงามความดี นะที่บรรดาญาโยมทั้งหลายได้ นะเจตนาเป็นกุศลดีแล้ว ก็ขอให้สิ่งอำนาจทั้งหลายจงปกปักรักษา จงมีแต่ความสุขความเจริญ ทั่วทุกคนเทอญเจริญพร